หนิงปณิตาคุณแม่มือใหม่หลั่งน้ำตาระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงวินาทีที่ได้เห็นหน้าโซ่ทองคล้องใจ น้องปณิรินลูกสาวตัวน้อย ที่ผ่าคลอดลืมตาดูโลกวันเดียวกับคุณแม่หนิง สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยน้ำหนักตัว สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ กรัมค่ะ
ถ้าถ้าถามว่าเล็กเล็กตามเล็กกว่ามาตรฐานไหมมาตรฐานอยู่ประมาณสองโลห้าขึ้นไปนะฮะก็ก็เล็กแต่ว่าตัวยาวไหมยาวดาวตามมาตรฐานก็เดี๋ยวมาโตข้างนอก ขายาวขายาวแขนยาวนิ้วยาว
แต่หมอบอกว่าแข็งแรงค่ะ มันมันบอกไม่ถูกจริงๆ เรารู้สึกว่าชีวิตนี้เนี่ยเราทุ่มเทให้เขาได้ได้มากมากมาก คือจากที่เคยตั้งใจว่าเฮ้ยเราคงอาจจะแบบ alert เป็นแบบ working woman เดี๋ยวต้องทำงานนู่นทำงานนี่อยากทำนู่นทำนี่ตอนนี้ในสมองเรื่องงานนี่แบบไม่มีเลยหายไปหมดเลยค่ะ คือคิดแต่ว่า อยากดูแลเขาให้ดีที่สุด
ได้ลูกสาวสมใจแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เลยประกาศปิดอู่ทันทีค่ะ โดยฝ่ายชายตัดสินใจทำหมันซะเลยค่ะ